ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทาง รัฐบาลไทยของมาดามยู งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกห้า มาฝากค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้มาดามยูให้ ฟันที่ สอง รองที่ หนึ่ง ชุดสองตัว ห้าหนึ่ง และ เก้าสอง สามตัวหมุน หนึ่ง สอง สาม และ สาม ห้า สอง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ